โอ้มีปลากุดสลาดนี่ครับอู้กุ้งมังกรโลละสี่พันสอง ปูม้าโลละเจ็ดร้อย
มีหอยสังมะระค่ะพี่
หอยสามะละพื้นลอยน้ำอย่างนี้เลยเหรอ ชาวเล บางเบ้าซีฟู้ดครับ
ห้าร้อยค่ะลูก
ตัวละห้าร้อยนะครับ
ใหญ่กว่านี้
ปูม้าโลละเจ็ดร้อยนะครับ
ใช่ค่ะโลละพันสองค่ะไซส์ใหญ่
ปลาเก๋าพันสองนะครับในตู้
เจ็ดร้อยค่ะลูกค้า
แมงดาทะเลเจ็ดร้อยครับ
ข้างในจะเป็น
ค่าทำต่างหากนะครับ ค่าทำเท่าไหร่ก็ไปดูในเมนูเอา
ใช่ก็ปกติเราขายสามพันห้านะคะโล
กุ้งมังกรเท่าไหร่ครับ
อ่าโลละสี่พันห้าค่ะ
โลละสี่พันห้าอ่านี่ครับเรือนไทยซีฟู้ดครับนี่ครับท่าเทียบเรือบางเบ้าครับ
ใช่
หมู่บ้านชาวประมงอาหารทะเลนี่ครับมาจากตรงนี้เลย อ่าสวัสดีครับ พี่หนุ่มเหมือนเดิมนะครับจากครัวลูกกรุง ตอนนี้อยู่ที่ตลาด นะครับบางเบ้าหรืออีกชื่อหนึ่งคือท่าเทียบเรือบ้านบางเบ้านะครับอยู่ที่เกาะช้าง ใต้จังหวัดตราดนะครับ ได้ข่าวว่าที่นี่มีอาหารทะเลครับจากชาวประมง ชาวประมงก็จะเอาอาหารทะเลครับจากท่าเทียบเรือประมงสลักคอกครับแล้วก็จะมีที่หนึ่งคือท่าเทียบเรือประมงสลักเพชรนั่นคือแหล่งที่ชาวประมงอยู่ครับแต่ที่เป็นแหล่งจำหน่ายใหญ่ ก็จะอยู่ที่นี่ครับ ท่าเทียบเรือบางเบ้านะครับที่จะเอานักท่องเที่ยวเขาชอบมาเที่ยวครับมาเดินเล่นซื้อของไม่ใช่มีแค่ อาหารทะเลนะครับมี
แนว
ของให้ซื้อเยอะแยะมากมายเลยเป็นของฝากเนาะ ไปวันนี้จัดให้เพื่อนๆครับไปมาเที่ยวเกาะช้างก็ต้องมาที่นี่กันทั้งนั้นแหละไป นี่ครับ ป้ายทางเข้า เดินไปดูที่มีอะไร <laughs> ของกินทั่วไปครับ อืม อืม โอ้นี่ครับของจริงเลยครับ โอ้แมงดาทะเลนี่อือหือเป็นๆเลยนะครับ อืม โอ้มีปลากุดสลาดนี่ครับอู้ ปูม้า อือกุ้งมังกรครับ อืม ราคาพอๆกัน กุ้งมังกรโลละสี่พันสอง อืม เป็นๆเลยครับแล้วปลากุดสลาดนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย ฮะ กิโลละพันหกร้อย ปลากุดสลาดครับว่ายน้ำ ก็ถือว่าไม่แพงนะปลากุดสลาดราคานี้นะครับ เพราะว่าไปเจอที่ แถวแถวระยองก็น่าจะแพงกว่านี้ครับปูม้าล่ะครับปูม้าโลเท่าไหร่ครับ ปูม้า ปูม้าโลละเจ็ดร้อยไม่แพงครับทำไออันนี้คือราคาต่างหากใช่ไหม พร้อมทำเลยเหรออืม โอเคนะครับใช้ได้ครับไม่แพงครับ แล้วนี่หอยมะระใช่ไหมครับ หอยมะระนี่เท่าไหร่ครับ
ตัวละสี่ร้อย
ตัวละสี่ร้อยนะครับแสงย้อนครับ อันนี้เขาเรียกว่า
มีหอยสังมะระค่ะพี่
หอยสามมะระอันนี้อันนี้ขายเป็นตัวใช่ไหม
อันนี้หมึกสายใช่ค่ะพี่
ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ราคา เท่ากันเลยพี่
เท่ากันเลยกับที่บอกสี่ร้อยนะครับ
สี่ร้อย
แล้วก็สั่งตรงนี้แล้วก็พี่ก็จัดการทำให้ตรงนี้
ใช่ค่ะหนู
รวม ทำด้วยเรียบร้อยเลยนะครับ
ราคานี้เลยพี่
ครับเดินไปต่อเรื่อยๆแล้วครับยิ่งลึกเข้าไปอาหารทะเลก็ ยิ่งเยอะนะครับเนี่ยฮะ อืมน้ำทะเล สี เขียวๆ สะอาดแบบนี้เลยครับต้นไม้ภูเขา อู้ นี่ฮะเริ่มเจอแล้วครับ สองข้างทางชาวเลซีฟู้ดมา โว้ มา เข้าสู่คอนเทนต์ของเราแล้วครับมา มีอาหารทะเลอะไรบ้างแซ่บๆนะครับ อืมราคาไม่ติดเลยครับ กั้งตัวใหญ่ครับ อืม หอยครับ อันนี้แมงดาทะเลตัวใหญ่เลยครับ อืมไปดูข้างในครับ ชาวเล บางเบ้าซีฟู้ดครับมา มีอะไรบ้างเป็นตาแซ่บ อืม ปลาทะเลครับ น่าจะขายตามน้ำหนักนะครับ อืมปลาเก๋าครับ อู้กั้งตัวเบ้อเร่อเลยครับ อือหือ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวพาไปดูครับใจเย็นๆ กั้งเบ้อเร่อเลยครับมา มาเจอกับน้องคนสวยนะครับอ่ามีอะไรน่ากินแซ่บๆบ้างน้อง อันนี้มีหอยมะระใช่ไหม
ใช่ค่ะทำซาชิมิอร่อยค่ะ
เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้
อันนี้อ่าเป็นตัวตัวละห้าร้อยค่ะลูกค้า
ตัวละ ตัวละห้าร้อยนะครับ
ใช่
แล้วก็อันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นหอยโข่งค่ะเป็นผัดน้ำมันงาก็อร่อยค่ะเป็นผัดน้ำมันงา
ขายไงครับ
เป็นขายตัวเหรอคะตัว
อ่า
ตัวละห้าร้อย
ตัวละห้าร้อยนะครับ
เหมือนกันค่ะ
ปูม้า
ปูม้า
ยกยกมาดูหน่อยครับ
เราได้ค่ะ
อันนี้โลละใช่ไหม
โลละเจ็ดร้อยค่ะในตัวนี้ใช่ค่ะเป็นชายเล็กค่ะปกติมันจะใหญ่กว่านี้
โลละเจ็ดร้อยนะครับ ปูม้าโลละเจ็ดร้อยนะครับ
ใช่
แล้วก็ค่าทำ รวมหรือยัง
ไม่ค่ะอันนี้จะทำให้เลย
ยังไม่รวมค่าทำใช่ไหม
ไม่
อืมราคาของสดอย่างเดียวนั่นปลาเก๋า
ปลาเก๋าโลละพันสองค่ะไซส์ใหญ่เลย
ปลาเก๋าพันสองนะครับในตู้ มองหน้าอยู่นี่เลย นะครับแล้วก็
แมงดาค่ะ
แมงดาเท่าไหร่ครับ
แมงดาตัวละเจ็ดร้อยค่ะ
แมงดาทะเลเจ็ดร้อยครับ
ข้างในจะเป็นไข่ค่ะเราทำเมนูยำใช่ค่ะยำ
ก็คือไปยำ ยำให้ตัวละเจ็ดร้อยค่าทำต่างหากนะครับ
อร่อย
ค่าทำเท่าไหร่ก็ไปดูในเมนูเอา
อันนี้ ใช่ค่ะในเมนูเลย
ครับไปไปดูฝั่งนู้นหน่อยครับ เห็นกั้งราคาเล้าใจเหลือเกิน กั้งกั้งราคาเท่าไหร่บ้างครับ
กั้งปกติเราขายสามพันห้านะคะโลแต่ว่าตอนนี้ใช่ค่ะตอนนี้เหลือแค่สองพันหกค่ะโล
โลละสามพันห้านะครับกั้ง รุ่นนี้ ไซส์ใหญ่
ใช่ค่ะไซส์ใหญ่
มีกุ้งมังกรด้วย
ค่ะมี
กุ้งมังกรเท่าไหร่ครับ
อ่าโลละสี่พันห้าค่ะ
โลละสี่พันห้า
ใช่
ตัวหนึ่งประมาณเท่าไหร่เกือบโล
เออ เกือบโลค่ะใช่ค่ะโลก็สองขี
<laughs> <laughs> ครับอืมนี่ครับกั้งเป็นๆเลยครับ อืมตัวเบลเลอร์เลยครับ แล้วก็นี่ปลา
ปลาเก๋าเหมือนกันค่ะ
ปลาเก๋าเหมือนกัน
ใช่
ราคา เท่าไหร่นะ
โลละพันสอง
พันสองเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เนี่ยครับชอบมองหน้าครับ โอ้ย ได้โอเคไปดูข้างหน้าครับปะ น้องก็พามาดูข้างหน้าครับอันนี้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนกันเลยค่ะเป็นก้างเหมือนกัน
กั้งเท่าไหร่นะ
โลละสองพันหกค่ะตอนนี้เหลือ
กั้ง
ใช่
โลละสองพันหก นะครับแล้วก็
หอยมะระซาชิมิมาลองได้นะคะ
เหมือนกัน อืม โอ้สุดยอดเลยครับขอบคุณมากนะครับ เจอร้านอาหารทะเลครับ เรือนไทยซีฟู้ดเขาว่างั้น โอ้ยเป็นแต่เสียบเนาะโอ้นั่งกินอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ ขอเข้าไปดูหน่อยหนึ่งได้ไหมครับ อ่านี่ครับเรือนไทยซีฟู้ดครับ เกาะช้างใต้นะครับ อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดไป เห็นบรรยากาศน่านั่งครับจัดไปเลย โอ้ อืมร้านดูสะอาดสะอ้านดีนะครับนี่ฮะท่าเรือ เราก็นั่งกินอาหารทะเลนะครับ ที่ท่าเรืออย่างนี้ บนน้ำเลย อู้ ไป ถ่ายแบบเรียวๆไม่ได้ตัดเลยนะครับ เพื่อความ เป็นอรรถรส เหมือนเดินมาด้วยกันเลย โอ้ นี่ครับท่าเทียบเรือบางเบ้าครับ หมู่บ้านชาวประมงอาหารทะเลนี่ครับมาจากตรงนี้เลย นู่นเลยครับ เห็นเขาว่าอาหารทะเลอยู่แถวนู้นนะ เนี่ย นั่นแหละ ท่าเทียบเรือบางเบ้าหรือตลาดบางเบ้านะครับก็จะเป็นแหล่ง ขายอาหารทะเลนะครับสำเร็จที่ เวลาคนที่มาเที่ยวเกาะช้างอ่ะเขาก็ชอบมาที่นี่นะครับเพราะว่ามีของฝากนะครับ ต่างๆนานาให้ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านเนี่ยชาวต่างประเทศเขาก็จะชอบที่เขามาเที่ยวนะครับ ไฮไลท์ signature เลยก็จะมีอาหารทะเลครับ ที่เป็น สิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาที่นี่ ไปดูนะว่า มีอาหารทะเลอะไรอีก น้องยิ้มซีฟู้ดนะครับ ร้านอาหารทะเลนะครับสั่งเสร็จแล้วก็ไปนั่งทานข้างในครับ อืม อืม
ติดอุ้ยมีรักด้วย
signature ตามนี้เลย แล้วก็ถัดมาก็เป็นร้านอาหารตามสั่งครับราดข้าวไป เดี๋ยว เดินไปเรื่อยครับ อืม ของฝาก นักท่องเที่ยวครับ นี่ครับมี เจอของแซ่บแล้วครับ ปลาอินทรีแดดเดียวนะครับ นี่ฮะ ราคาตามนี้เลย พันสองห้าสิบครับพันหนึ่งร้อยครับ ไปต่อครับ ปลาแห้งของแห้งทั่วไป นะครับ ครับเว้ยเอาไปทอดเป็นตาแซ่บเนาะ อื ม อืมปลาอินทรีเนาะอินทรีเค็มครับ สามร้อยเก้าสิบห้าร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบ ปลาอินทรี ไปครับลุยกันต่อ โอ้ น้ำทะเลเกาะช้างใสดีนะครับ อืม คุณป้าขายอะไรครับ
ขายปลาไข่กับทอดมันย่างค่ะ
ปลาไข่ตัวละสิบบาทนะครับ แล้วก็ทอดมันย่างนะครับโอ้แบบนี้แบบที่อยู่อะไรนะ ชลบุรีเลยครับ
ชลบุรี
อืม
แจงรอนนะคะ
ใช่ เคยเจอครั้งหนึ่งที่อะไรนะอ่างศิลานะครับ
อ่างศิลา
ชลบุรีครับ ที่เกาะช้างก็มีครับร้านคุณป้าคนสวย <laughs> ว่าคุณป้าขายอะไรครับเนี่ย
ขนมใบจากค่ะ
ขนมใบจากนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้หากินยากแล้วครับ
ค่ะ
เนี่ย รู้สึกว่ากินรอบสุดท้ายไปกินอยู่ที่ วัดหลวงพ่อโสธร
ค่ะ
ครับ
แปดริ้ว
ใช่เสียบของคุณป้าก็เสียบเหมือนกัน
ค่ะ
ซื้อไอติมให้เด็กน้อยกินครับ
อืม
โอ้ย
พี่เอาไหมครับ จะหมดแล้วรอไอติมมาส่ง
อืม เดินร้อนๆก็มาซื้อไอติมครับไป ไปกันต่อครับ งานฝีมือนะครับ handmade
handmade ค่ะ
นะครับอะไรครับคือ handmade
ก็ handmade ก็จะมีพวกแยมค่ะแยมทำสบู่แล้วก็ทำกระเป๋า
อืม อ๋อ
ใส่สบู่อะไรพวกนี้ค่ะ
นี่ครับจะจะปักเป็นชื่ออะไรก็
ใช่ค่ะแต่
จัดให้ได้เลย
เราจะ เราจะเย็บเป็นถุงขาวๆอย่างเงี้ยเพื่อใส่สบู่ค่ะ
อืม ครับ โอ้
สอบถามได้นะคะดำน้ำมีหลายชิ้นนะจ๊ะ
มี ที่เที่ยวนะครับ
รองเท้าลองได้ค่ะ
ทริปที่จะพาเพื่อนไปเที่ยวนะครับก็มาติดต่อพี่เขาตรงนี้
ค่ะสอบถามได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อื มเกาะหวายเกาะขาม
อันนี้จะเป็นเรือโดยสาร
เกาะหมาก นะครับเกาะระยองไปไหนก็
ระยางจะเป็น
โอ้ไม่แพงเนาะ
เป็นเรือโดยสารที่ไปส่งตามเกาะข้างนอกค่ะส่วนอันนี้จะเป็นที่ดำน้ำ
ครับ
ค่ะ
ของกินน่าจะอยู่ท้ายๆเลยนะ อืมชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะเลยครับ อืม ของฝากของที่ระลึกครับ ไป อืม พื้นลอยน้ำอย่างนี้เลยเหรอ
โรงพยาบาล
มีโรงพยาบาลด้วยครับ อือไป ต่อทางนี้เลยครับ ของฝากของที่ระลึกทั่วไป ฝรั่งก็ชอบแบบนี้เนาะชอบช้อปปิ้ง ของกลับไป บ้านเขาครับของฝากครับ สวัสดีครับพี่ อืม นี่ครับ อืม โอ้นี่ครับท่าเรือ ไป อืม เหมือนลอยน้ำอยู่นะแม่เนาะ ลอยน้ำอยู่บน บนน้ำนี้ อืม นี่ครับ จากร้านคุณป้าตรงมาเรื่อยๆก็เจอนี่ครับ ตลาดประชารัฐต้องชมนะครับ บ้านบางเบ้าปะ ชาวต่างชาติค่อนข้างที่จะเยอะนะครับกว่าคนไทย นี่ครับ รองเท้าที่ออกแบบเองได้นะครับ ร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบเก้า ออกแบบเองเลย อยากได้แบบไหนนะครับ อืม คาเฟ่ทั่วไปครับ โอ้ มีเสือคิมด้วยเหรอนี่ โอ้ นะครับ มา มีเรือครับ เรือนำเที่ยว โอ้ เรือลำนี้ขายเลยเนี่ย เรือลำนี้ติดป้ายขายครับ อุ้ย <laughs> เจ๊เอาไหม เขาขายเรือลำนี้ ฮะ
ไม่มีตังค์ซื้อ
เอือดนะ ไป
เอาแล้วซื้อให้อ่ะ
โอ้ โอ้ อากาศเย็นเหมือนที่สลักเพชรเลยนะ แต่สลักเพชรไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าผมไปแล้วมัน มันไม่มีอะไรแล้วครับ ชาวประมงเขาไปหมดแล้ว นี่ครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแลนด์มาร์คนะครับ จุดที่ คนเขาจะไปถ่ายรูปกันนะครับ เนี่ยครับ เป็นเหมือนประคาประภาคารนะ น่าจะใช่ครับ ไป อืม เดี๋ยวเจเขาจะซื้อเรือ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งวันนี้แหละ
นะ รางวัลที่หนึ่งก็ไม่พอหรอกครับลำนี้เนี่ย โอ้โหอยู่ที่ซื้อไปยัง
เอาสักสิบใบละ
<laughs> อยากไปไหนก็ขึ้นเรือไปเลยเนาะ นี่ครับ
ซื้อเรือได้ไม่พอนะ ต้องจ้างคนขับอีก
<laughs> ขับเองครับ
ขับเองไม่เป็น
<laughs> นี่ครับ ตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็น นี่ครับประภาคารให้ขึ้นไป นะครับ ไปดูวิวทิวทัศน์นะครับ ของเกาะช้าง นะครับ โดยรอบ ก็จะอยู่สูงขึ้นไปเลยนะครับ นี่ครับ ฝรั่งชอบมาครับ Hello Fish โอ้ sea breeze โอ้ย งามเนาะ โอ้ย มึงดู เกาะช้างครับ ครับ ก็มาถึงจุดสิ้นสุดของตลาดบางเบ้าก็จะเจอเนี่ยครับ ประภาคารนี่แหละ
อ่า
ถ้าเพื่อนมาก็แวะมาเที่ยวครับ ตลาดนี้มีอาหารทะเลเยอะแยะเลยนะครับ ให้เลือกดู แต่ส่วนมากก็จะเป็นร้านที่เขาทำสำเร็จนะครับ ไม่มีแบบที่หิ้วกลับใช่ไหม
ดูบรรยากาศไง
อืมถ้าจะหิ้วถ้าจะหิ้วกลับก็ต้องไปที่สลักเพชรหรือสลักคอก
นั่งกิน ใช่
เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ
คลิปที่แล้ว
ก็คือถ้าถ้าเป็นสลักเพชรสลักคอกจะเป็นหมู่บ้านชาวประมงที่เขาหาปูหาปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับกุ้งแล้วก็
อา มา แล้วก็ส่งตามร้านอาหาร
อืม แล้วก็เขาก็เอาจากตรงนั้นแหละมาที่
อา มาส่งร้านอาหารที่บางเบ้า
บางเบ้า มา อีกทีหนึ่ง
ถ้าเป็นบางเบ้าส่วนมากจะเป็นร้านอาหารที่ทำสำเร็จแล้วมานั่งกินชมบรรยากาศท้องทะเลอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ ก็จะอยู่ช่วงตอนใต้นะครับ ของเกาะช้าง
อืม
โอเคครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด Subscribe ได้พาเพื่อนมาเที่ยวแล้ว
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ร้อน
<chuckles>